ค่ะสวัสดีค่ะมาพบกับครูจ๋านะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะคะลูก อ่าเรามาดูกิจกรรมการจัดวางอย่างไรให้สวยงามนะคะ อ่านักเรียนพิจารณานะคะลูกหน้าที่เก้านะลูกนะนักเรียนพิจารณาชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์จากนั้นเติมตัวเลขลงในช่องว่างของอ่า ชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่หายไปนะคะ เพื่อนำมาประกอบแล้วจะต่อกันได้พอดีและภาพ ต้องสมบูรณ์นะคะอ่าเราก็ไปต่อได้ดังนี้เลยนะคะอ่าภาพที่หนึ่งคือหมายเลขสิบห้า ภาพที่สองหมายเลขหก ที่สามหมายเลขสอง ภาพที่สี่หมายเลขสิบเอ็ดนะคะลูก อ่าโอเค อ่า เด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย อ่าต่อไปเป็นหน้าที่สิบนะคะหน้าที่สิบเขาบอกว่านักเรียนพิจารณาความสัมพันธ์ของข้อมูล พิจารณาความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ของข้อมูลนะคะลูก อ่าแล้ววาดภาพผลลัพธ์ลงใน ช่องว่างและอธิบายวิธีการคิดให้ถูกต้องนะคะอ่าภาพที่หนึ่งนะคะรูปภาพที่สองนะคะภาพที่หนึ่งนะคะลูกเอามาประกอบกันแล้วจะเป็นภาพที่สองนะคะภาพที่สามนะคะ อ่า จะได้เป็นภาพที่สี่นะคะ อ่าเพราะอะไรเอ่ยนะคะเพราะว่า อ่าภาพที่สี่ได้จากการเคลื่อนประกบกันของภาพที่สามนั่นเองนะคะ อ่าภาพต่อไปนะคะรูปภาพต่อไปเนาะภาพที่หนึ่งได้เป็นภาพที่สองภาพที่สามได้เป็นภาพที่สี่นะคะ อ่าภาพที่สี่ได้จากการสลับกัน ภาพที่สี่ ได้จากการสลับตำแหน่งของภาพที่สามโดยแรงเงารูปที่อยู่ อ่าด้านในนะคะลูก ต่อไปนะคะ อ่าภาพที่หนึ่งภาพที่สองได้ภาพที่หนึ่งภาพที่สองภาพที่สามเป็นภาพที่สี่นะคะจากภาพนะคะลูกเป็นการหมุนรูปเลขาคณิตเก้าสิบองศานั่นเองนะคะ อ่าโอเคเด็กๆตอบลงไปเลย อ่าโอเคถ้าเสร็จแล้วนะคะเด็กๆถ่ายรูปอ่าส่งในลิงก์ส่งงานเหมือนเดิมนะคะลิงก์ไลน์เหมือนเดิมนะคะอ่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ